ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเกมการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีใต้นะซึ่งวันนี้มีการแข่งขันระหว่างทีม Hi-pass Expressway สโมสรต้นสังกัดของน้องโมเมธนชาสุขสดแข่งกับทีม จี เอส Caltex สโมสรต้นสังกัดของซินว่าแล้วก็คังโซฮีนั่นเองนะคะการเจอกันครั้งนี้ของทั้งสองทีมเป็นการเจอกันครั้งที่สามแล้วนะซึ่งสองครั้งแรกเนี่ย Hi-pass Expressway ก็แพ้ทั้งสองนัดเลยแต่ว่าการแพ้ในสองครั้งแรกในสองนัดแรกเนี่ยมันเป็นการแพ้แบบสูสีค่ะเพราะว่าสู้กันดุเดือดถึงห้าเซตแต่การแพ้ในครั้งนี้เนี่ย Hi-pass Expressway แพ้ให้กับ จี เอส Caltex ศูนย์ต่อสาม เซตค่ะหลายๆคนนะคะก็พูดถึงฟอร์มการเล่นของ Hi-pass Expressway ว่าเกิดอะไรขึ้นฟอร์มวันนี้ดูไม่นิ่งดูไม่เสถียรเลยแล้วก็ความผิดพลาดนั้นค่อนข้างเยอะด้วยนะคะแฟนวอลเลย์บอลของทาง Hi-pass ก็ออกอาการงงกันเยอะเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสามารถที่จะเอาชนะทีมใหญ่อย่างฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ไปได้แต่มาวันนี้เท่ากับแพ้ให้กับ จี เอส Caltex แบบไม่เป็นท่าเลยนั่นเองค่ะสำหรับทาง Hi-pass Expressway นะคะความผิดพลาดไม่ได้เกิดขึ้นจากน้องโมเมธนชาสุขสดเพียงคนเดียวนะเพราะว่ามีแฟนวอลเลย์บอลทั้งชาวไทยและชาวเกาหลีนะคะต่างคอมเมนต์ว่าโมเมธนชานั้นเล่นไม่ดีเล่นแย่เล่นไม่ออกอะไรประมาณนี้นะซึ่งจริงๆแล้ววอลเลย์บอลมันไม่ใช่เกมของคนคนเดียวค่ะจะมาโทษโมเมธนชาคนเดียวไม่ได้นะคะคือวันนี้รวนกันทั้งทีมเลยนะทุกคนการบุกโจมตีก็เกิดการผิดพลาดการเซตการรับบอลแรกอะไรอย่างเงี้ยมันมีความผิดพลาดหมดเลยนะคะสำหรับทาง Hi-pass นะแล้วสกอร์ที่แพ้ให้กับ จี เอส Caltex นั้นค่อนข้างห่างด้วยถ้าสกอร์เกินยี่สิบเนี่ยเออยังพอดูสูสียังพอว่าสู้กันมันสู้กันสนุกหน่อยแต่ว่าสกอร์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ต่ำกว่ายี่สิบทั้งสามเซตเลยค่ะ จี เอส Caltex เอาชนะ Hi-pass Expressway สามต่อศูนย์ เซตสกอร์ทั้งหมดก็คือ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบแปด และเซตที่สาม ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ค่ะเกมการแข่งขันในวันนี้นะคะจะต้องบอกว่ารูปแบบการเล่นของทาง Hi-pass Expressway นั้นจะเป็นแบบบอลโครงสร้างซะส่วนใหญ่ค่ะคือเซตเตอร์จะจ่ายบอลสูงให้กับหัวเสาแล้วหัวเสาก็พยายามหาช่องตีให้ได้แต่บางทีตีไปก็ติดบล็อกบางทีตีไปแล้วมันไม่ลงออกนอกสนามก็มีนะคะซึ่งเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นทั้งสามเซตเลยนะคะในช่วงเซตที่หนึ่งแต้มค่อนข้างห่างนะคะจะมีบางช่วงที่ห่างกันถึงสิบแต้มเลยนะแล้วก็มีช่วงที่ จี เอส Caltex นั้นทำแต้มติดต่อกันได้ประมาณ หกถึงเจ็ด แต้มรวดเลยค่ะซินว่าก็ตบอย่างโหดเลยนะคะวันนี้วันนี้ต้องขอชื่นชมเลยนะคะว่าเกมรับของทาง จี เอส Caltex นั้นเหนียวมากๆเขาไม่ยอมปล่อยบอลทิ้งง่ายๆเลยค่ะเข้าสู่เซตที่สองนะคะก็เป็นทาง Hi-pass นะคะที่โดน จี เอส Caltex นำนะโมเมได้มาลงในช่วงแรกแล้วก็ มีช่วงที่โดนเปลี่ยนออกไปด้วยนะคะ เซตที่สองนี้รูปแบบก็เหมือนกันกับเซตที่หนึ่งเลยค่ะ ก็แพ้ให้กับทาง GSCaltex ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ค่ะ พอเข้าสู่เซตที่สาม ฟอร์มของทาง Hi-pass เนี่ยเริ่มดูดีมากขึ้นแต่พอเข้าสู่ช่วงกลางเกมนะคะ มันก็เริ่มรวนเหมือนเดิมค่ะ จะมีจังหวะที่เฮดโค้ชของทาง Hi-pass Expressway นั้นขอเวลานอก พอขอเวลานอกออกมาเนี่ยสีหน้าของโค้ชดูเคร่งเครียดมากค่ะทุกคน แล้วก็แทบจะไม่ได้พูดอะไรกับลูกทีม ไม่ค่อยได้ติวเลย ต่ายเองก็คิดว่าแกคงอารมณ์เสียนะคะ ที่ฟอร์มการเล่นของลูกทีมนั้นเป็นแบบนี้นะ แบยุนอา ซึ่งเป็นตัว เอ็ม บี ของ Hi-pass Expressway ก็เล่นไม่ออก บูคริกเองก็โจมตีได้น้อย โมเมธนัชชาเองก็เช่นกันนะคะ วันนี้ก็ถือว่าทาง Hi-pass Expressway นั้นยังไม่เข้าฝักเท่าที่ควรนั่นเองค่ะ แพ้ไปสามเซตรวดนะคะ บางคนก็มีคอมเมนต์ออกมานะ จากแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีนะคะ บอกว่าไม่กล้าดูเลยนะ บางคนก็บอกว่าสู้ไม่ได้เลยประมาณนี้นะคะ จบการแข่งขันค่ะ ก็มีสถิติออกมานะคะว่าซินว่านั้นสามารถทำแต้มได้ถึง ยี่สิบแปด แต้มค่ะ และเปอร์เซ็นต์การโจมตีของเธอสูงถึง หกสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะทุกคนถือว่าสูงมากๆเลยทีเดียวค่ะ ส่วนคังโซฮีทำไป สิบเอ็ด แต้มนะคะ สำหรับทีม Hi-pass Expressway ค่ะ บูคริกทำได้มากที่สุดในทีม คือ สิบเก้า แต้ม เปอร์เซ็นต์การโจมตีอยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แบยุนอาทำไป สิบ แต้มค่ะ น้องโมเมธนชาสุขสดทำไปทั้งหมด สาม แต้มนะคะ เปอร์เซ็นต์การโจมตีของโมเมธนชาในวันนี้อยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ โดยภาพรวมถ้าเรามองเปอร์เซ็นต์การโจมตีโดยภาพรวมของทั้งสองทีมนะ Hi-pass Expressway มีเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ GSCaltex เปอร์เซ็นต์เกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือบทสรุปทั้งหมดในเกมการแข่งขันในวันนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่ามีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ออกมาเยอะมากๆเลยนะว่าโค้ชของทาง Hi-pass Expressway นั้นไม่เปลี่ยนรูปแบบการเล่นหรือเปล่า ยังให้รูปแบบเดิมๆแก่ลูกทีมหรือเปล่านะคะ นั่นก็คือเป็นลักษณะของการจ่ายบอลโครงสร้างซะส่วนใหญ่ ไม่มีการปรับไม่มีการพลิกแพลงหรือเปล่า คอมเมนต์เนี่ยก็ไปทางเฮดโค้ชของ Hi-pass Expressway ค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ สำหรับลูกทีมในทีม Hi-pass นะคะ ก็โดนกระแสมาพอสมควรนะคะ หลายๆคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่า เอ๊ะ วันนี้เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงไม่ได้สักหนึ่งเซตจากทาง GSCaltex เลยนะคะ แล้วก็การโจมตีเนี่ยยังดูเหมือนว่าไม่เข้าที่เข้าทาง และการสื่อสารในทีมก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยลงตัวด้วยนะคะ หลายอย่างมันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นมาก และพอมาดูสถิติหลังจบเกมความผิดพลาดของทาง Hi-pass Expressway เนี่ยสูงถึง สิบห้า แต่ความผิดพลาดของ GSCaltex นั้นอยู่ที่ แปด คือเป็นครึ่งต่อครึ่งเลยนั่นเองนะคะ ตลอดทั้งเกมเนี่ยนะคะ คือ Hi-pass นั้นผิดพลาดมากกว่า GSCaltex ถึง สอง เท่า นะคะถ้าจะพูดกันง่ายๆนะประมาณนี้เลยนะเพราะฉะนั้นการแก้ไขเนี่ยมันต้องอยู่ที่โค้ชนะคะรวมไปถึงศักยภาพของนักกีฬาที่อาจจะถูกดึงออกมาไม่เต็มที่เท่าที่ควรนะ เราเองซึ่งเป็นแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนะคะก็เป็นห่วงน้องโมเมนะที่ทีมเนี่ยอาจจะยังทำได้ไม่ดีถ้าเปรียบเทียบกับอีกสองทีมคือทีมฮุนไดของน้องสองวิภาวีกับทีม ไอ บี เค ของชมพู่พรพรรณเกิดปราดนะเราเองก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีเนี่ยจะมีคอมเมนต์ถึงโมเมธนัชชาอย่างไรแต่พอดูหลังจากจบเกมนะคะการโหวตหรือว่าความชื่นชมของโมเมทางฝั่งเกาหลีก็ยังถือว่าดีอยู่นั่นเองนะคะแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีหลายๆคนก็ยังชื่นชอบแล้วก็ให้กำลังใจน้องโมเมนั่นเองนะคะสำหรับคอมเมนต์ที่เห็นในช่วงการถ่ายทอดสดนะส่วนมากก็จะเป็นแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนี่แหละค่ะที่คอมเมนต์พูดถึงน้องนะคะอาจจะมีการคอมเมนต์ในเชิงลบหน่อยแต่ก็ไม่ได้ว่าหยาบคายอะไรนะก็คืออาจจะมีการบ่นถึงฟอร์มการเล่นว่ายังไม่เข้าที่ว่าตีบอลไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คอมเมนต์กันได้ค่ะแต่ก็ไม่อยากจะให้มันหนักหรือว่ารุนแรงจนเกินไปเนาะอยากจะให้กำลังใจนักกีฬานะคะนึกถึงใจเขาใจเรานั่นเองค่ะเอาละค่ะทุกคนก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมาจนถึงช่วงท้ายคลิปแบบนี้นะคะแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยมีความคิดความเห็นอย่างไรกับการแข่งขันในวันนี้ระหว่างทีม Hi-pass Expressway กับทีม GSCaltex ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ